อากาศหนาวๆมากินอะไรแซ่บๆกันนะคะ ต้มแซ่บขาหมูนะคะทำง่ายมากนะคะ เมนูนี้รับรองว่าแซ่บมากนะคะ เหมาะกับอากาศหนาวๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินแบบนี้ทำง่ายจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ประดับด้วยใบกะเพราสักนิดนึง นี่คือขาหมูของเรานะคะ เราจะเลาะเอาเนื้อออกก่อนแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้ต้มได้ง่ายแล้วก็สุกไวนะคะ เอาใส่หม้อแบบนี้เลยเมื่อล้างสะอาดแล้วนะคะ ก็ใส่ใบมะกรูดตะไคร้ข่าลงไปแบบนี้เลยนะคะ เติมน้ำให้ท่วมเลยนะคะ ท่วมในส่วนของขาหมูของเรานะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงด้วยรากผักชีด้วยนะคะ ขาดไม่ได้นะคะ เพิ่มความหอมนะคะ เติมเกลือลงไปด้วยนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้ก็ปิดฝานะคะ ต้มให้เขาเดือดเลยนะคะ เราก็แค่คอยช้อนฟองทิ้งแค่นั้นเองนะคะ เห็นไหมคะ ต้มประมาณ 45 นาทีนะคะ เราก็จะได้หมูที่เปื่อยกำลังดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาแบบนี้เสร็จเรียบร้อย เมื่อครบเวลาเราก็ปรุงรสด้วยมะขามเปียกนะคะ ผงนัว แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นเองนะคะ หรือใครจะเติมน้ำมะนาวเพิ่มไปก็ได้ น้องนุชเติมนะคะ เพราะว่าอยากได้กลิ่นมะนาวนะคะ เห็นไหมคะ คนๆสักนิดนึง แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาทุบลงไปเลยนะคะ บีบมะนาวลงไปนะคะ ประมาณครึ่งลูกนะคะ ใช้มะนาวเหลืองนะคะ ใครจะใช้มะนาวเขียวก็ได้นะคะ แล้วก็เติมมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ตามด้วยใบกะเพรานะคะ นี่เลยค่ะ ความแซ่บหอมมาก เห็นไหมคะ เติมพริกแห้งลงไปด้วยนะคะ เพิ่มสีสันให้กับน้ำต้มซุปของเราน่ากินแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ต้องบอกว่าน่ากินมาก เสิร์ฟกันร้อนๆแบบนี้เลยนะคะ แต่งด้วยใบกะเพราแบบนี้ มาซดกันร้อนๆเลยจ้า อร่อยแซ่บเวอร์